นี่มาดูแก้ไข <coughs> ปัญหาเครื่องซักผ้าขึ้น ดี อี นะครับ จัดการเลยครับ เซ็นเซอร์ไม่มีครับ แต่ safety นะครับ วิธีนี้บอกลูกบอกหลานด้วยนะครับ เวลาจะมาเปิดฝาเล่นหรืออะไรเงี้ยนะครับ เวลาปั่นผ้าอยู่ก็มันจะไม่ตัด safety นะครับ นี่เป็นวิธีแก้ไขโดยเราไม่มีอะไรนะครับ อะไรหาซื้อไม่ได้ หรือหาซื้อยากครับ ไปจัดการซะ แก้ไขแบบวิธีลัดนะครับ เครื่องซักผ้า LG Turbo Drum โมเดลนี่ครับ รุ่นนี้นะ ก็ถอดออกอยู่ในบอร์ดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ มันแม่เหล็กมันมีอยู่
Mà thiếu thì cả thiếu.
เดี๋ยว test เลย